มาเยี่ยมลุง อันนี้คุณลุง เห็นตัวเองไหมบ๊ายบาย <laughs> ดีขึ้นแล้วลุกขึ้นนั่งได้แล้วนี่อันนี้คุณคุณคุณป้า เออ
ขยับขยะ อืม
นี่เนาะ อาการดีขึ้นมากแล้ว หล่อเชียวจะหายแล้วนี่ นั่งได้แล้ว
อยากไปหยังก็เดี๋ยวนี้ว่ะ
สายมันจะหลุดนะลุงออกออกซิเจน
สายออกซิเจนมันหลุดเด้
บ่รู้ดอกคำเนี่ย
บนสติมันยังเก่ง
<laughs>
เออบ่ไปใส่ต่อเนาะ
หยิบได้ไหมครับลุง
ได้ได้
ได้แต่เอาเข้าไม่ได้นะสิ
แมน
เอาไม่ได้
เออ
เอ๊ วันนี้ก็เอาตังค์ที่เขาบริจาคมาให้ด้วย
เป็นตันเลยแหมดีด้วย
เดี๋ยวมาอัปเดตอาการใหม่นะคะ
ติดเราครับ
บ๊ายบาย งั้นบ๊ายบายดิ บ๊ายบาย คุณลุงบ๊ายบาย
กินเหล้า
มันอย่าง
ติดคน
คุณลุงดู
คุณลุงมองกล้อง
ฮะ
เรากินขนมอยู่เนาะ
กินเหล้ามันเหล้าติดคน
เบิ่งน่ะเบิ่งน่ะเบิ่ง เห็นไหมน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ลุง เห็นตัวเองไหม ผู้ใดคือรอแต่
มันเหล้าว่าติดคน
<laughs> พูดได้แล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ